มีสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่เขาว่ากันว่า สูงเสียดฟ้า สูงจนเกือบจะขึงดวงดาวเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดอยหลวงเชียงดาวครับ ที่ที่เต็มไปด้วยมนต์ขลัง และตำนานที่ยังคงมีชีวิตอยู่ แต่เชื่อไหมครับว่าที่นี่เนี่ยเป็นมากกว่าแค่ภูเขาหินปูนที่สูงเป็นอันดับ 3 ของเมืองไทยนะครับ เพราะว่าเบื้องหลังความยิ่งใหญ่ที่เราเห็นกันอยู่นั้น มันมีเรื่องราวซ่อนอยู่เยอะแยะไปหมดเลยครับ ซึ่งทำให้ที่นี่พิเศษกว่าที่ไหนๆ และความพิเศษที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นที่รู้กันแค่ในบ้านเรานะ เพราะว่าได้รับการยอมรับในระดับโลกเลยทีเดียวครับ เมื่อยูเนสโกได้ประกาศให้ดอยหลวงเชียงดาวเป็นพื้นที่สงวนชีวมณฑล ซึ่งก็หมายความว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่แค่สมบัติของคนไทยเท่านั้นนะครับ แต่เป็นมรดกทางธรรมชาติที่สำคัญของโลกเราทุกคนเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงหัวใจของมนต์เสน่ห์ที่ว่ากันแล้ว นั่นก็คือตำนานโบราณที่เล่าขานสืบต่อกันมา เป็นเรื่องราวของเจ้าหลวงคำแดงครับ ซึ่งเปรียบเสมือนจิตวิญญาณที่คอยปกปักรักษาดอยแห่งนี้อยู่ เรื่องเล่ามีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่เมืองพะเยา มีเจ้าชายรูปงามอยู่พระองค์หนึ่งครับ พระนามของพระองค์ก็คือเจ้าคำแดง แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับ ขณะที่เจ้าคำแดงเสด็จประพาสป่า พระองค์ก็ได้พบกับกวางทองตัวหนึ่ง ซึ่งมีความงดงามเปล่งประกายจนน่าอัศจรรย์ใจ ไม่เหมือนกับสัตว์ตัวไหนๆ ที่เคยเห็นมาในชีวิตเลย เจ้าคำแดงนี่ถึงกับตะลึงในความงามของกวางทองตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตัดสินพระทัยทันทีเลยว่าต้องติดตามกวางตัวนี้ไปให้ได้ พระองค์เลยควบม้าไล่ตามไป ด้วยความมุ่งมั่นว่าจะจับมาเชยชมให้ได้ การไล่ตามครั้งนี้เนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่การวิ่งไล่กันธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เลยทีเดียว จากเมืองพะเยา ข้ามภูเขา ผ่านป่าไม่รู้กี่แห่งต่อกี่แห่ง จนมาถึงที่เชียงใหม่ แล้วในที่สุดกวางทองตัวนั้นก็ได้วิ่งหายลับเข้าไปในถ้ำขนาดใหญ่ ซึ่งก็คือถ้ำเชียงดาวในปัจจุบันนั่นเองครับ และเจ้าคำแดงก็ทรงตามเข้าไปโดยไม่ลังเลเลย และพอเข้าไปในถ้ำเท่านั้นแหละครับ เรื่องราวทั้งหมดก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะเจ้าคำแดงได้ค้นพบความจริงที่น่าตกใจว่า กวางทองที่พระองค์ทรงไล่ตามมาตลอดทางนั้น จริงๆ แล้วก็คือเจ้าหญิงที่งดงามนางหนึ่งที่แปลงกายมานั่นเอง และเมื่อทั้งสองพระองค์ได้พบกัน ก็ตกหลุมรักซึ่งกันและกันในทันทีเลยครับ เจ้าคำแดงจึงตัดสินพระทัยที่จะไม่ออกจากถ้ำอีกต่อไป แต่เลือกที่จะอยู่ครองรักกับเจ้าหญิง และกลายเป็นเจ้าหลวงคำแดง เทพารักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยปกป้องผืนป่าและสรรพสัตว์ที่ดอยหลวงเชียงดาว นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งใช่ไหมครับ แต่ตำนานนี้ไม่ได้จบอยู่แค่นั้นนะครับ จิตวิญญาณของพระองค์ยังคงสถิตอยู่ แล้วตำนานความรักครั้งนี้ได้หล่อหลอมดอยหลวงเชียงดาวที่เราเห็นกันทุกวันนี้ได้อย่างไรบ้าง เรามาดูกันครับ เรามาลองดูกันดีกว่าครับ ว่าจิตวิญญาณของตำนาน กับความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติน่ะ มาบรรจบกันที่ดอยแห่งนี้ได้อย่างไร ตำนานเรื่องนี้แหละครับ ที่หยั่งรากลึกลงในความเชื่อของผู้คน จนทำให้ดอยหลวงเชียงดาวกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใครมาเยือนก็ต้องให้ความเคารพ เขาว่ากันว่าถ้าใครส่งเสียงดัง หรือทำอะไรไม่ดีเนี่ย อาจจะโดนพงไพรบังตาจนหลงทางได้เลยนะครับ แต่ความขลังนี้ก็อยู่คู่กับธรรมชาติที่น่าทึ่งมากๆ ที่นี่เป็นบ้านของดอกไม้หายาก ชนิดที่ว่าหาดูที่อื่นในโลกไม่ได้เลยนะครับ อย่างเช่น ดอกเทียนนกแก้ว ที่รูปทรงเหมือนนกแก้วจริง ๆ เลย หรือดอกค้อเชียงดาวที่ขึ้นที่นี่ที่เดียวเท่านั้น แล้วก็ยังไม่นับวิว 360 องศาบนยอดดอยกิ่วลมนะครับ อันนั้นคือสวยจนแทบลืมหายใจเลยละครับ เอาละครับ พักจากเรื่องราวในอดีตกันสักครู่ แล้วมาสู่การเดินทางในยุคปัจจุบันกันบ้างครับ เป็นการเดินทางของนักเดินป่าที่ฝันอยากจะไปพิชิตยอดดอยแห่งนี้ให้ได้สักครั้งในชีวิต มันน่าสนใจมากเลยนะครับ ถ้าเราลองมองดูดีๆ การเดินทางของเจ้าหลวงคำแดงที่ไล่ตามกวางทองในอดีต กับการเดินทางของนักเดินป่าในยุคนี้ มันเหมือนกันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ แม้ว่าเป้าหมายอาจจะต่างกันไปบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว มันก็คือการเดินทางตามหาสิ่งมหัศจรรย์ บนขุนเขาแห่งเดียวกันนี่เอง แล้วการเดินทางในยุคใหม่นี้ก็ท้าทายไม่แพ้กันเลยนะครับ เพราะว่าระยะทางไปกลับเนี่ย โอ้โห ประมาณ 10 กิโลเมตรเลยนะ ต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจแบบสุดๆ เลยล่ะครับ พอฟังแบบนี้แล้วหลายคนคงเริ่มใจเต้น อยากจะลองไปสัมผัสด้วยตัวเองดูสักครั้งใช่ไหมครับ งั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า ก่อนจะไปเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง เรื่องนี้สำคัญมากๆ เลยนะครับ ต้องจำไว้เลยว่าข้างบนนั้นน่ะไม่มีอะไรเลยจริงๆ ไม่มีร้านค้า ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรทั้งนั้นครับ ทุกอย่างที่เราต้องใช้ทั้งอาหาร น้ำดื่ม เสื้อผ้าอุ่นๆ ต้องเตรียมไปเองทั้งหมดเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการเตรียมจิตใจให้พร้อมรับมือกับความท้าทาย และความสวยงามที่รอเราอยู่ครับ แล้วก็มีกฎเหล็กสำคัญอยู่ 4 ข้อครับ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย ข้อแรกคือ ต้องจองล่วงหน้าผ่านระบบออนไลน์เท่านั้นนะครับ ข้อ 2 คือ การขึ้นไปข้างบนต้องใช้สองเท้าของเราเดินเท่านั้น ไม่มีรถขึ้นไปส่งนะ ข้อ 3 สำคัญมาก คือขยะทุกชิ้นที่เราเอาขึ้นไป ต้องเอากลับลงมาด้วย และข้อสุดท้ายครับ เส้นทางนี้จะเปิดให้เดินป่าแค่ช่วงสั้นๆ เท่านั้น คือประมาณเดือนพฤศจิกายนถึงกุมภาพันธ์ครับผม ก่อนจะไปถึงช่วงสุดท้าย มีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ที่น่ารักมากๆ เกี่ยวกับชื่อของที่นี่มาฝากครับ เขาว่ากันว่าคำว่าเชียงดาวเนี่ย จริงๆ แล้วอาจจะเพี้ยนมาจากคำว่าเพียงดาวครับ ซึ่งก็สะท้อนถึงความสูงของภูเขาลูกนี้ได้ดีเลยนะครับ ว่ามันสูงจนเหมือนจะอยู่ใกล้กับดวงดาวบนท้องฟ้าเลย สุดท้ายแล้วก็น่าคิดนะครับว่า ระหว่างตำนานความรักที่ยังคงมีชีวิต กับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่เกินคำบรรยาย อะไรกันแน่ คือมนต์เสน่ห์ที่แท้จริงของดอยหลวงเชียงดาว ที่ดึงดูดให้ผู้คนมากมายยอมเหนื่อยกาย เพื่อขึ้นไปสัมผัสให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต